สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ วันนี้ครับมาอ่ามั่นนะครับ ยังไงนะเอ๊ะมั่นลูกชาย เออมามั่นสาวให้ลูกชายเออประมาณนี้เนาะใช่ไหม <laughs> โอ้มีแต่เสือเลย
ทำไมไม่ใส่สโลงเออไม่ใส่
ก็ไม่ได้เชิญแขกมาเยอะนะครับ เพราะว่าโควิดนะครับ บรรยากาศนั่งกินข้าว ก่อนเข้าพิธีมั่นครับ จัดแบบเรียบๆนะครับ ไม่ได้จัดอะไรใหญ่โตครับ จัดใหญ่โตไม่ได้ครับ เพราะว่าโควิดนะครับนี่ตากล้องเยอะครับ
โอบเอวโอบเอว
เปิดแมสเลย เออนั่นแหละ
เอาแมสออก เอาแมสออก
เออ
หืม
ไม่มีหรอกโควิดตรงนี้นะ มีแต่โคกระบือ
อะไรนะ
โคกระบือ ข้างหลัง
พี่พูดบอกว่าไม่พี่แบบโควิดพี่โควิด
อันนี้อันนี้ใคร
หนูเพื่อนค่ะ
ฮะ
น้องน้องนาไหมก็ไม่ใช่
น้องอะไรนะฮะ
อันนู้นน้องนาอันนี้น้องอะไรวะ
อันนี้อะไรนะเหมียวโอ
ใช่น้อง
้
โสดนะเนี่ย
ที่พี่เรียกแมวค่ะ
โสดจริงเหรอ
ใช่โสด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 จริง
ฮะ โสดไหม
เฮ้ยแม่งเมียกูก็เอาเลย
อันนู้นอันนู้นก็โสดครับ
ไม่ เมียดีไลน์ไหมไม่เมียดีไลน์ไหม
ทางนี้ก็โสดนะไม่สนใจ
เออเดี๋ยวจ่ายอย่าเพิ่งเขาจะจีบสาวขอดีไลน์หน่อยขอเฟซหน่อย
อ่าไป เดี๋ยวนี้เหิมเกิมว่ะ เหิมเกิมมากเลยช่างเหียวอ่ะ
เออไม่ใช่
ฮะ
แค่ขอเฉยๆแล้วดูนาฬิกาหน่อยว่ากี่กี่โมง
อยู่ทำงานอะไรครับนี่ทำงานอะไรครับ
โอ้เก้าโมง
หนูเรียนอยู่ค่ะ
เออนาฬิกาเราก็มีทำไมต้องเออพี่พุทธ
อ๋อไหนดูหน่อยครับ โอ้
เอ้ย
ของปลอมค่ะ
ดูดูนาฬิกาหน่อยครับ
เอ้ย
โอ้
ร้อยเดียวค่ะ
กี่โมงแล้วไหนนะ
เฮ้ยดูดู
กี่โมงแล้วกี่โมง
กี่โมงแล้วครับ โอ้ยกี่โมงแล้ววะ
กี่โมงกี่โมง
กี่โมงแล้วนี่
ดูเอาแล้ว
เออ
พี่เบนเอาแล้วเฮ้ยเป็นยังไงกี่โมงแล้ว
โอ้ยนุ่มว่ะ
นู่น
ให้ดูนาฬิกา
ฮะ
ให้ดูนาฬิกา
อ๋อ
หยอกหยอก
ลืมตัวลืมตัว
ลืมใช่ไหม
เออ ลืมตัว
โอ้ พี่จะขอดูนะจับขอดูของผมก็ได้ เวลาของสาวเมื่อกี้จับเต็มไม้เต็มมือ
อุ้ยขาวขาวเนาะเออ
ใช่ไหม
อืมโสดเหรอ
แสดงว่าตังค์เยอะนะอู้
ไม่ไม่มีตังค์
ป๊าดมีสมุดบัญชีมาพร้อมด้วยไว้โอนให้น้องเลย
โอ้ยนี่อันนี้นี่ ผ่อนบ้าน ผ่อนบ้าน วันนี้ต้องไปจ่ายค่าบ้านด้วยเฮ้ยนี่ไง นี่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 
อันนี้ อันนี้จะดูอะไรโอ้เสียดายแล้วหนูนา ดูมือข้างซ้ายนะวะ
จะเอ โอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยครั้บ
โอ ยเสร็จเลย คนนี้จีบไม่ได้แล้ว
เฮ้ยนี่เอาเทียบเทียบเทียบมือหน่อย เทียบกันหน่อยแล้วเร็ว โอ้คนละสีเลยว่ะ
ไอ้ไอ้นี่ยังโสดเนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะไอ้นั่นไปแล้ว
อื ม
หนูก็โสดเหมือนกัน
เออว่ะ
อันนี้ก็ดำครับ
เฮ้ยนี่รอยยังไงรอยรอยยังรอยรอยรอยยังอยู่
มีรอย
มีรอย คุณโกหกไม่ได้ดอก คุณโกหกไม่ได้ดอก มีรอย
อืม
เออไหน FC พี่อะอยู่ไหนไม่เห็นเลยวันนี้อะ
จะหาเมียน้อยเพิ่มให้อีกคนนึงจะได้มาอยู่เป็นเพื่อนกัน
จัดไป จัดไป
โอ้สับเปลือเสียวเมียหน่อย
เอามาดีมาดีมาดี
สวัสดีครับ
พี่พูดต่อไปนั่นนี่
ฮะ
พูดต่อไป
คู่ต่อไป
ไม่มั่นเสร็จจะไปมั่นศรีสะเกษเลย
อืม
ไปด้วยไหมไม่ต้องมาถ่ายหรอกแม่โคจุมเราก็ช็อตติดด้วยกัน
เอาช็อตเด็ดตรงนี้เหรอ
จะไปมั่นน้องมดต่อ
กินข้าวแล้วนี่รอไม่ไหวแล้ว
ตำรวจเอ้ยมึง
บ่ไปส่วนรวดหรอก
เสียบอยบออะไรแต่งครับ กินเยอะๆนะเสีย
มามา
นี่
อิ่มแล้วป่ะ
หึกินแล้วผมอิ่มแล้ว
จานไม่พอกันอ่ะ เจ้าภาพเอาจานมันถึง
เจ้าภาพ
โอ้
ข้าวเลยข้าวข้าว
มึงคือจำห้องเนี่ยมึงสั่งมึงมึงสั่งมึงใคร
มึงใส่พี่วุฒิบะเจ้าภาพด้วยเจ้าพี่วุฒิ
เออพอปูจานมาห่อพอปู
ฮะ
ข้าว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 โอ้หิวแล้วเดี๋ยวนี้มาไกลเนาะ
มีกลับกล้องด้วยเว้ย
ธรรมดาโว้
เอารถไปจอดทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ไหน
ก็เห็นเมื่อวานอยู่นะ
นี่ใส่
แถวเสียเบียร์วิ่งดินน่ะนะ
อ๋อ
ปั้นกันนาวะ
ไปขุดตอยาง
เนี่ย
ที่ไปถ่ายมานี่
ก็ไปถ่ายไอเบียร์
ขุดตอยางอยู่นะ
ฮะ
ขุดตอยาง
แล้วทำไมจอดทิ้งไว้อย่างนั้นน่ะ
พี่ไปไว้ตอนไหน
ฮะ
ก็กระท่อมก็จอดไว้นั่น
โอ
จอดอยู่ก้ลางนาน่ะ
เออ นั่นแหละ จอดหมอบอยู่นะ
บักเดนมันอ้วกพานเข้าบ้านเมื่อวาน
เสียตินก็มา รถกรึงพังเหรอ
พัง
ฮะ
พัง
มีแต่ถอดตัวเดินตัวงั้นน่ะ
หืม
ถอดตัวเดิน
ดึงดิบเลย
ดึงดิบมันได้เหรอ
ได้
ยีขึ้นอยู่วะ
ดึงล่างมาเลยอะเอามายัดอีก
หึ
สองคันเนาะ
นะ
อืม
มีแต่ขวดเลยครับ
นาน
กินข้าวแล้วเปล่า
ดูท่านั่ง โอ้ยจะมาถ่ายเนาะดูท่านั่ง
เอา เป็นไรท่านั่งเป็นไรอะ
ไม่ได้เหรอ
ฮะ นั่งก็โอเคอยู่ดิ
ไม่ใช่ทางแข้งทางกลางกินแล้วค่ะ
ฮะ
กินข้าวแล้วค่ะ
กินข้าวแล้ว
กินข้าวหรือยังคะ
กินแล้ว หงส์ก็มา เสือก็มา ต้องรักษาระยะห่างนะ
ขออนุญาตบาดคำ
ดีใจไหม
ฮะ
ดีใจไหม
ก็ดีใจครับ ลูกจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
แล้วพ่อ
แต่งพร้อมกันเลย
แล้วพ่อล่ะเป็นฝั่งเป็นฝายัง
รู้แต่งพร้อมกันเลยมันก็ไม่ต้องจัดงานหลายรอบ
แต่งพร้อมกันเลยเหรอ
สงสารคนใส่ซองนี้
พี่เอาพร้อมกันเลยรวบเลย
เอา
ก็ใส่เธอเดียวได้ล่ะ
ใส่จ้องเดียวอ่ะ
เออ กินสองเออ
กินใส่เธอเดียวผูกแขนเขา
ต้องผูกแขนเยอะๆนะถ้างั้นน่ะ
ผูกก็ละลอยตัวเนาะ
เออ
ใส่ซ่องอะนะ
ไม่รู้แหละ ดูกับข้าวก่อนจะผูกเยอะผูกน้อยจะเบลอบอกไว้
ถ้าถ้ากับข้าวอร่อยก็ผูกเยอะๆใช่ไหม
ใช่
ใช่
ถ้ากับข้าวไม่อร่อยก็ยัดซองออกคืน
สามร้อยอาจจะเหลือร้อยห้าสิบกินร้อยซอยเศร้าเนาะขออยากมาใส่ส่วนกลางนะครับเด้อใส่บ่เป็น
อยากที่ร้านกินของ
ฮะอีกมันเนาะ
นายสาวแคทอ่ะ
ข่าวแคทไม่ได้มา
ได้ยังห้องเช่าอ่ะ
มีไหม
ฮะ
มีไหม
โอ้บ้านโกรธเยอะแยะ
มันไกลน้องอยากได้ใกล้ๆลงโม่
ใกล้โรงโม่
อืม แล้วมันหาไม่ได้นะ
ใกล้โรงโม่ ใกล้เขาอังคารนะนะ
ค่ะ
ใกล้เขาอังคาร
มันหาได้แต่มันไม่มีที่จอด
มันมีแต่ว่ามันไม่มีที่จอดรถ มันหา
อ๋อ
นั่นแหละ
มันไม่มีที่จอดรถ
แล้วน้องอยากได้ใกล้ลงโม่แล้วมันหายากเนี่ยมันต้องรอจังหวะเนาะ
กินมันไปตอนลำบาก
ต้องไปหาเช่าตามตามบ้าน
ใช่ไหม
ของคนไม่อยู่อย่างนี้แหละถ้าห้องแถวมันไม่มีที่จอดรถ
อืม อ๋อ
หาอยู่
อันนี้เนื้อเด้อ
พี่รู้จักไหมล่ะ พี่ไปฝั่งนู้นบ่
ไหนหมู
ไม่
คุณนินอยู่ไหนลานทรายลานทราย
อืมใช่
เป็นห้องแถวบอก
ห้องแถว ไม่มีที่จอดรถหรอก ต้องหาแถวยายแย้มอ่ะ อืม
หูจักบ่ล่ะ
บอ
หาจนเมื่อย มันบ่มีตำรวจจอดรถ
มันยากตรงที่จอดรถเลยเนาะ
นั่นแหละ รถกินผัก ไอ้รถเก๋งยังพอได้เด้หารถจอดรถพ่วง
อร่อยไหมครับ
จะบ่อย
อร่อยปะ
กินไม่ได้อะ
หึ
เจ็บฟัน
บ่อะไรเออ
ทำไมอะ
อะไรจังอันนี้เดี๋ยวมีพ่วงลักกี้สีขาวหน่อย
ไปอยู่ใส่มาเนี่ยไม่เห็นจัก
มันสีติดตามแต่เขาขายโลกมันติดตาม
ละ
ทะเลาะกันแล้วครับ
อย่าตีกันใจเย็นๆอย่าตีกันอย่า
ตอนนี้ นี่แหละมีหลายช่องเนาะ
จังสีล่ะมันมีหลายซองเขามีซอง ได้ก็ได้เงินคือเก่าตัว เออน่ะ
ลงลงช่องไหนก็เข้ากระเป๋าเมียป่ะฮะเจดม
ฮะ
ลงช่องไหนก็เข้ากระเป๋าเมียป่ะ
เรา
คือเก่าผมบ่มีสิทธิ์เบา
นี่
ไม่ว่าว่าเริ่มตาสีไหล
กินเขากินเขาอายอย่าให้อายอย่าให้อายกินเขา
นี่
เอาเหลามาเบิ่งน่ะ
อายอย่าให้ อายอย่าให้อายอย่าให้
มันไม่เหลาบ่นี่
เอายอมใจยอมใจคือบ่กินนี่ใครเปิดบ่
เอาละครับก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก่อนพิธีมั่นก็รับประทานอ่าข้าวกัน รับประทานอาหารนะครับ
ไม่รู้ต้องถามพ่อ
บ่าวนนท์ฮะ
ต้องถามพ่อ
โคนนายห้อยวะเอาขนวัวไปให้ใครให้เขมรไหม
ก็หา
โอ้แขกมาเยอะอยู่นะ
มีนาความเนี่ยอยู่แหละเพราะว่าแกเกิดโมปีเพชรบุรีมันติ้งกู้กับมี
โอ้ นายห้อย นายห้อย เพราะว่าพ่อสาวนุ่นเป็นนายห้อยครับ
แต่ว่าแกมาพอดีเลยไม่รู้ทำอะไร แต่กลัว
ปกติตรงนี้จะเป็นโรงจอดรถนะครับ เสือมาไม่อั้นครับ เสือ นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอู้สาววุ้นครับเอ่อ
แม่บอก
งามได้ไหมวันนี้
มันงามเกินกว่าเจ้าสาวเขา เบิ่งนี่สุดที่สองเลยนี่ว่าขี้ลายสุดเลยนี่
โอ้
พี่วุฒิผ่านไหม ไม่มันงามเจ้าสาวไหมวันนี้นี่
งามกว่าสาวๆอีก อุ้ยตูดงอนมากเลยดูดิอู้
ทำไมตูดมันงอนอย่างนั้นน่ะ
อุ้ย
เอามันเป็นยังไง
มันงอนมากเลยแบบ
ตอนแล้วมันน่าเขียนหรือมันสวยอะ
ไหนลองโอ้สวยอยู่ สวยอยู่ สวยอยู่ นี่ก็มองแกตูดเขาอะไรช่างเอว
หืม
เจอสาวไม่ได้เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวนี้
ใส่เห็นเป็นตากล้องเห็นเขามาถือโทรศัพท์เขาไว้
ไม่กลัวเมียเลยเดี๋ยวนี้ฮะ
กลัวทำไม
ใช่ไหม
เมียหาเงินให้ใช้บ่
เออ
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 เจ๊จ๋าเด้
ปากดีใส่เงินเสมอนั่นคือเงินกูนแหละ
นี่ดิ
เออ เมียหาเงินให้ใช้บ่
เอา
เออ
เออ แล้วขอเงินกูใช้ทำไมอะ
เออห้าแดกดาก
เออ
เออค่าแดงดาบ
มันนี่
อืม
โอ้โหว่าเป็นเจ๊จ๋า
เอา อะไรกันแน่เนี่ยฮะสรุปใครใช้เงินใครวะฮะ
ขอเงินหน่อย
ขอเงิน ขอเงินทำอะไร
เนี่ยให้หน่อย
โอ้เอาช่วยสองหมื่น เอาคลิปนี้ bye bye ครับ สวัสดีครับ